สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้าผ้าใบนะครับแม็กยีน ซึ่งผ้าใบตัวนี้ผมได้มาในงาน ปั้นฝันปั้นฟีดนะครับ เป็นการจับรางวัลผู้โชคดีนะครับ แล้วผมก็ได้มา ซึ่งผมไม่ได้ไปงานนะครับ แต่ว่าเพื่อนเป็นคนไปรับ รางวัลแทนนะครับ ตัวนี้มาในสี off-white นะครับ สี off-white บอกไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ใช่เซียนรองเท้านะครับ แต่ว่า ก็ใส่มา 2-3 คู่เหมือนกันนะครับ รายละเอียดต่างๆก็ สวยตามแบบฉบับที่รองเท้ามันควรจะมีนะครับ ทนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจผมยังไม่ได้ใช้เลยแต่ลองเดี๋ยว หลังจากรีวิวแล้วผมก็จะเอาไปใช้งานจริงนะครับ ตัวนี้มาด้วยเชือก2สีนะครับมีสีน้ำเงินแถมมาให้อีกอันหนึ่งนะฮะ ตัวนี้เขาเท่าที่ดูรายละเอียดเขาบอกว่ามัน เอาเอกลักษณ์ของริมนะครับริมกางเกงเอามาทำเป็น ทำตกแต่งใน รองเท้ารุ่นนี้นะครับมันจะมีริมแดงริมแต่ตัวนี้จะเป็นริมเหลืองนะครับ ราคาป้ายอยู่ที่1,495 บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเห็นอยู่ ในเพจนะครับ ก็ซื้อ1แถม1นะครับ ในราคานี้ก็น่าจะ ประมาณซื้อ 1,400 นี่ก็จะได้2คู่นะครับ ในกล่องก็จะมีรองเท้าแล้วก็ เชือกแถมมาให้สองสีนะครับ มีเชือก2สีแถมมาให้ ตัวนี้มันจะพิเศษตรงที่มันเป็น เคลือบกันน้ำแล้วครับ ต่อต้านแบคทีเรียมาแล้วนะครับ ตัวนี้เคลือบกับน้ำมาให้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเคลือบกันน้ำจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะน้ำหยดให้ดูนะ เทเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่เปียกครับ น้ำก็จะกลิ้งเคลือบกันน้ำมาจริงๆนะครับเคลือบกันน้ำมาจริงๆเฉพาะตัวรองเท้านะครับเฉพาะตัวรองเท้า เห็นไหมครับ แต่ว่าเชือกไม่ได้เคลือบนะครับ เชือกเปียกนะครับรองเท้าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับว่าใส่แล้วมันเป็นยังไงนะครับ